ฉาวอีก เอกสารลับเปิดโปงฮุน โต หลานฮุน เซน พัวพันขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ สื่อออสเตรเลียน รายงานศาลกลางออสเตรเลีย ได้รับเอกสารลับของตำรวจกลาง ที่ระบุชัดว่าฮุน โต หลานชายเผด็จการกัมพูชาฮุน เซน ถูกสงสัยว่ามีเอี่ยวกับการค้ายาเสพติด และการฟอกเงินระดับนานาชาติ รายละเอียดและเอกสาร ตำรวจออสเตรเลียเก็บหลักฐานกว่า 17 ฉบับ ที่ชี้ว่าฮุน โต คือผู้สงสัยเกิดใหม่ในคดียา เขาถูกระบุว่ามีบทบาทเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทางการเงินในการลักลอบนำเข้ายาจากกัมพูชาสู่ออสเตรเลีย โดยซุกซ่อนในสินค้านำเข้า ปฏิบัติการนี้โยงกับ Operation Illipango ซึ่งสอบสวนการนำเข้าไอซ์และการฟอกเงิน ฮุน โตเคยรอดชีวิตจากเหตุยิงถล่มในพนมเปญ แต่วันนี้ชื่อของเขาถูกลากโยงกับเครือข่ายยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตระกูลฮุนถูกเชื่อมโยงกับอาชญากรรมข้ามชาติ ตั้งแต่การฟอกเงิน อาชญากรรมทางการเงิน ไปจนถึงค้ามนุษย์ และล่าสุดคือยาเสพติดที่ทำลายผู้คนจำนวนมหาศาล อำนาจและความร่ำรวยของตระกูลฮุนไม่ได้มาจากความโปร่งใส แต่มาจากเครือข่ายอาชญากรรมที่สกปรกที่สุดในโลก เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกดติดตามช่อง YouTube และ Facebook ของเพจ CSILA ค่ะ